มา
ไปดูเฉยๆไม่เล่นนะ
ก็200 พอดีนะ
เดี๋ยวมาดูเกมที่2ต่อนะครับ
ลูกแรก100เอามา20
โอ้ยมึงอย่าไปวุ่นวายเขา
ก็เอามาก่อนออกตัวก่อนดิ
อยากได้วัดเอา
เกมที่2ครับ
เล่นเป็น
ดูต่อเลยครับเกมที่2
เล่นนะ
เราต้องหาไปก่อนนี่เดี๋ยวมันเอาลูกแรกอย่างเดียวในเกมแพ้
3เนี่ย
วัดเลยวัดเลย
อยากได้วัดเอา
ไอ้นะ
ตลับเมตรวัด
ไอ้นะ
อ้าวโอ้โหดูครับผู้ใหญ่เหล็กเขาลูกนี้ครับ สุดยอดครับอยู่หน้าเป้า
เจ้าก่อนนะ
1 2 3
อันนี้ลูกละ100นะ
ไม่ใช่
เกมเก่า200
400ไม่ใช่ลูกนี้ลูกเน็ตได้มันบอก
ขอตีครับลูกนี้นะครับ
2 3 4
เรียบร้อยครับตีติดไปครับ
ผมก็ไม่รู้ลูกใคร
ขึ้นมาเลย
มึงเอาตลับเมตรไปเบิร์ดทีหลังไม่ต้องมาหามันเด้อ ไอ้ที่มันบอก
เดียวครับเดียวครับ
โอเคโอเค
คนละ3ใบนะครับ คู่พิเศษนะครับ2เกมจบครับ เกมละ9แต้ม เกมแรก ผู้ใหญ่เหล็กเก็บไปได้ครับ โอ้โหสวนกลับครับโอ้โหผู้ใหญ่ นี่ตรงงานครับตรงงาน
ไม่งั้น
ผู้ใหญ่ช่วยได้แข่ง
ผู้ใหญ่ได้ไม่ธรรมดาหรอก
ฮะ
จับบอลสวนขับครับสวนคืนครับ2แต้มนะครับ
ลูกผู้ใหญ่น่าจะแตก
ลูกผู้ใหญ่แตก
แตกมันไหลแตก2ทีแล้วเนี่ย
แตก
เพราะว่าตะกี้มัน
FBT ใช่ไหม
โดนก็ดัง
ไม่มันอยู่ในน้ำ
รับฟ้องอ่ะ
มันโดน2ทีแล้วลูกนี้ลูกผู้ใหญ่
รับฟ้อง
เสียงยังไงก็แตก
ผู้ใหญ่เหล็กไม่ตีครับ
ถ้าโดนตีถ้าโดนตีบ่อยๆผ่าครึ่งเนี่ย
ผู้ใหญ่
FBT อ่ะ
แตกไปแล้ว
รับฟ้อง เด็ด ตีติดครับรับสองครับอย่าปอเกมนี้ครับเก็บไป2แล้วครับเกมหัวแรกนะครับสำหรับเกมที่2ครับ
ต่อไปก็ใส่ถุงเขา
บางพยอมครับพิษณุโลกนะครับ
พี่ปล่อยนายไปแล้ว
จ่าปอได้ขึ้นลูกก่อนนะครับโอ้โห อยู่หน้าเป้าครับ
ยังก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ใหญ่เล็ก ก็ตีใบแรกครับ
เฮ้ยแก้ลูกพี่วะแก้ลูกพี่วะ
ได้
ไม่แก้ผมไม่แก้
เฮ้ยแก้เว้ย
ไม่แก้แก้
ไม่แก้ไม่แก้ไม่แก้
ตีตกหน้ากระโดดข้ามไปครับ
เป็น2แล้วผู้ใหญ่
120
แหมสนามอยู่แถวไหนครับ
แก้
มึงเดี๋ยว
ไม่ได้หาไอ้ฝั่งนู้นมาทบฝั่งนี้โดนไม่อยู่
เปลี่ยนครับลูกนี้ผู้ใหญ่เหล็กเข้าไปเปลี่ยน จ่าปอตีลูกนี้ติดก็ได้เปรียบเลยครับ
สวยงาม
ข้ามหัวไปอีก ใบที่2ก็ตีติดสกรูแบ็กครับ ตีสกรูแบ็กเลย หนึ่งใบสุดท้ายครับผู้ใหญ่เหล็ก แต่เข้าไม่ได้ก็เสียแต้มนะครับ
เฮ้ยเปลี่ยนวะ
เก็บได้
แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ย
3-0ครับ จ่าปอดำครับ 3-0 โอ้โหสวัสดี620คนดูครับ
620แล้ว
โอ้ไม่หลับไม่นอนกันนะดีดกันไง โอ้โห
630คนดูสวัสดีครับเมียไม่ให้ไปอยู่บ้านเนี่ยอามไม่ต้องมาแล้ว
โอ้โห
เกมก็เกมแค่นั้นแหละ
ครูพิเศษนะครับ แก้วแต้ม เกม โอ้โห ผู้ใหญ่เหล็กเข้าไม่ถึงนะครับ สั้นไปครับ ต้อง drop แล้วครับตุ๊บนู่นน่าจะ drop ตั้งนานแล้ว ติด back ครับ รับสอง ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะครับ เบียร์นี้ครับ
ไปนั่งทำไม
ก็งงเลย
เข้าได้ไง
ตีโดนรับสองตีดขารับสามครับ แบ็คหนักๆครับ
ได้คลิปไปแล้วน่ะได้คลิปไปแล้วน่ะไอ้แก คุณชายได้คลิปแล้ว
ขวาหน่อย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 
ขวา
ตีลูกไหนตีได้แล้วลูกนั้นน่ะตีเลย
500,000 วิวแล้ว
ครับแบบนี้ครับผู้ใหญ่ขวาหน่อยครับครับผม เอ๊ะเท่าไหร่นะแต้มอ่ะ7
เท่าไหร่แล้ว
70 60 60มีโอกาสเกมครับ ตึงจัดครับแม่นจัด ติด ซ้อมแข่งที่ไหน ครับ บางพยอมครับ
ไอ้เบิร์ดคันหัว
บางพยอมครับบางพยอมครับพี่โลครับ
ไอ้ยืนเข้าได้ไม่เข้านั่ง งงไหม
นี่ลูกนี้เขายืน
ครูพิเศษนะครับ
งงไหม
ครูพิเศษ
ผู้ช่วยว่างงไหม
งงดิ
เล่นกันไปเกมหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เกมที่สองนะครับ ตกลงกันที่2เกมนะครับครูพิเศษ9แต้มนะครับ
ต่อไอ้เราก็ยังงง
เอา เขาได้เปลี่ยนลูกท้ายนี่ครับ ตีโดนรับหนึ่งครับ ตีขารับสอง เอาตีโดนนะก่อนไม่โดนครับตอนนี้ครับโดนเสียไปอีกแต้มหนึ่งแล้วครับผู้ใหญ่ครับ7นะครับ7-0นะครับ จากปอดำผู้ใหญ่เลงครับ กี่เมตรครับ7เมตร7-8 เมตรครับระยะนี้7-8 เมตรครับ
ไอ้เหี้ยลูกแรกฝั่งนู้น100ด้วยไม่มองฝั่งนี้เลย
ฝั่งนู้น
เล็งครับผู้ใหญ่เล็งครับ เล็งนานนิดนึงครับ อื้อหือ
เฮ้ย
หมุนมันเบี้ยวไปนิดเดียวครับ
บอล104นะ
104เออ
ก็ดูดิดูเข้าดิ
เข้าใบที่สองครับผู้ใหญ่เล็กครับ โอ้โหฝนตกแต่ใจสู้ ใช่ใช่ใช่
80
เบาแล้วครับตอนนี้ฝนเบาแล้วครับ อือหือสองแต้มเนอะหวานหวานๆครับ
ที่แน่เงี้ย
ร้อยเอาบาทหัวนี้ไงก็ไม่กิน เอาจริง
โอ้โห เอาครับ
เกมเนี่ยเล่นไม่มีสมองเด็กอ่ะ
ตี
ตีติดเกมครับ เอาแต้มเดียว เอาแต้มเดียว
สมอง
ไม่จะเอา
80เนี่ย
จะเอาอีกหัวหนึ่ง
จริงๆอ่ะ80เล่นลูกแรก100นึงจะเอาแต้มทำไมวะ
เออวะ
ตีลูกตัวเองดิ
หาย
ยิบหาย
จะเอาแต้มทำไมเนี่ยแล้วต่อไปจะเล่น
เก็บไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ถือไว้แต้มเดียวเออหัวแรก
ใหญ่บางกล้อง
มี20 บาท
80นะครับ
เสมอ8 เท่า
เออ
เอาควยต่อควยอะไรขนาดนั้น
เอาคุยไลฟ์สดคุย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ติ๊กต็อกไม่ได้ยิน
พอๆหน่อยดิหนู
เออ
ดูดิ
เดี๋ยวบินนะช่องกูบินนะ
มันสมควรที่หยุดเล่นตั้งแต่6แล้ว
เออลืมลืม
เป็นเบิร์ดนะเบิร์ดล่อลูกตัวเองเลย
ลืมลืม
เอาใหญ่เลยปุ้ง
เมื่อกี้ให้กล้วยกัน เกมแรกจ่าปอออมจัง ใช่ใช่
ดูดิ
แซงวิ่งแซงเฉยครับลูกนี้ครับผู้ใหญ่เล็ก
เนี่ยถ้าลูกนี้
ต้องตีผิดสองใบอะเอา
โดนลูกเอง
ต้องตีผิดสองใบอะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เจ็บปอดทำอย่างนั้นไปได้เหรอ
ตีครับ
ผมอยากเข้าล็อกเฉยๆแล้วไม่ได้
บอกผู้ใหญ่เลยถ้าตีเกตออกไม่เอาแต้ม
ตีกันออกมาแต้ม
เออเออ
แม่
เอาถ้าตีกันออกไม่เอาแต้มไอ้เริ่ม TikTok แหม โอ้เอาติดซะด้วยสองแต้มครับ โอ้โหตียังไงเป้าไม่ออก <laughs> I love TikTok คำ แก้คำหยาบ
โง่จัด เออหายลูก
หย่อนครับหย่อนหย่อนหย่อนเอาสามแต้มนะครับผู้ใหญ่เล็กได้สามแต้ม
เคยตัวนะควยบ่อย
เล่นต้องให้สอน รอใหญ่เลยมันเลยยกปุ้งปุ้ง
ให้กล้วยบ่อย
ให้กล้วยบ่อย I love TikTok I love TikTok
ดูโดนแดกร้อยเลย
ตัวสุดท้ายได้
ได้ลูกแรก
ผู้ใหญ่เล็กเก็บไปสามแต้มนะครับ
กูโดน
สวัสดี500คนดูนะครับ คู่พิเศษนะครับ เล่นกันสองเกมครับ เกมแรกผู้ใหญ่เล็กเก็บไปครับ ในเกมที่สองครับจ่าปอนำอยู่8-3นะครับผู้ใหญ่เล็กได้เป็นคนขึ้นลูกก่อนครับ ตรงนี้จ่าปอตีเบี้ยวไป
ลูกแรกก็จะโดนเหมือนกัน
แต่ที่จะเข้าเอาตังค์ก่อนลูกแรกอะ
อื้อหือ
ปูมันเป็นน้ำนะ
ตีมันก็ติดอ่ะ
ตีเปลี่ยนครับ
สาม
วุ่นวายเหลือเกิน
ช้าจังวะ
ตากูไม่ดีเออโก
เปลี่ยนเลยครับไม่เปลี่ยนมาครับ
อะไร
เฮ้ยไม่น่าจะมาสมานแล้วฉันแล้วไม่น่าจะมาสมานแล้วฉันแล้ว
ใบสุดท้ายจ่าปอครับ
ทีมแม่งก็มีอยู่แค่
ตีสะกิดสะกิดเอา แต่ก็เปลี่ยนฮะ
คนเล่นอยู่นะ
ได้หนึ่งแล้วยอมเลยนะ ได้หนึ่งแล้ว
ใหญ่ได้สอง
เขาเก็บที่สองครับแต้มที่สองครับ โอ้เป็น5นะครับ5-8นะครับ
เอา
ดึงราคาครับ เล่นกันดึงเกมดึงราคา
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ร้อยสี่นะ
เกม เผื่อผู้ใหญ่มีเกมตัดสินเกมเสมอ
ไปเล่น
เสมอมีเกมตัดสินนะ เสมอมีเกมตัดสินนะผู้ใหญ่ เสมอมีเกมตัดสินไงผลก็หยุด
ร้อยสี่นะ104นะ
เอาครับ
ดูลูกแรก
ตกลงกันครับ
เสมอมีเกมตัดสิน
มีเกมที่สาม
เปลี่ยนไว้
ดูผู้ใหญ่ชอบ
โอ้ลูกนี้ผู้ใหญ่เข้าดีมากครับ ตีเขกหัวครับ
เปลี่ยนจริง
ยังไม่เปลี่ยน
ปอ100 บาท
ใบที่สองเข้าไปก่อนครับ
106กันนะ
ปอ100
106กันนะ
เปลี่ยน
ดูด้วยดูด้วย
ได้กลับแล้วนะ
ใบที่สองของผู้ใหญ่เด็กครับ
เข้าไปก็ได้
ดรอป
แล้วไม่ลำบายสี
เดินนิดๆครับ สวัสดี700คนดูครับ โอ้โหจ่าปอตีติดสนิทเลยครับ
เก่งขึ้นมาแล้ว
เก่งขึ้นมาเลย
ก็มีเกมตัดสิน
ครับ700คนดูได้ดูเกมมันๆครับ สุดยอดเลยครับ คู่พิเศษนะครับ
พี่แกนออก
โอ้โหจ่าปอ
เจ้าเจ้า
จบแล้วครับ
เจ้า
เกมแล้วเกมแล้วครับ เกมที่สองครับ
ผมเป็นแยกสาม